นี่นะ คว้านเสร็จแล้วก็ลองดู วาล์วน้ำแบบนี้เนี่ยนะเราใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยมัน แข็งนะครับ บิดเนี่ยเล็กดูนะเส้นเอ็นเนี่ยขึ้นเลยนะมือเดียวกว่าจะออกเนี่ย เรียกว่าใช้พลังเยอะมากนะจริงๆแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับแต่การเปลี่ยนเนี่ยก็ยุ่งยากแล้วก็วาล์วเนี่ยนิ้วครึ่งอย่างนี้เนี่ยก็ตัวหนึ่งก็100 กว่าบาทนะตอนนี้แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมา DIY แนะนำวิธีการแก้ไขด้วยงบ0 บาทนะแล้วก็ใช้กันยาวลืมไปเลยนะ สำหรับวิธีการนี้เนี่ยก็มาดูกันเลยครับว่าจะแก้ไขยังไงเนี่ยให้วาล์วเนี่ยกลับมาใช้ได้ เราเปิดได้นิ่มสบายมือขึ้นแล้วก็ ใช้ลืมเลย ก็วิธีการนะผมก็จะเจาะนี่นะครับ เจาะนะวิธีการผมก็จะเจาะ ตัวหัวตรงนี้นะครับก็พยายามเจาะตรงกลางนะครับ นี่นะ โอเคนี่นะเอาทะลุอย่างนี้นะครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ เนี่ยผมก็หาเนี่ยครับเศษเหล็กเก่าๆเนี่ยเราก็หาดูนะเราก็เอามาทำเป็นตัวจับนะ ซึ่งก็จะเป็นหลักการของคานนะ ก็ถ้าหากว่านี้ยาวเนี่ยแรงบิดก็จะเบาขึ้น นะครับ ผมก็จะลองดูก่อนนะว่า ต้องคว้าหรือเปล่า นะพอดีหรือเปล่านะ ลองดู ก็คว้านหน่อยนึงนะ นี่นะ คว้านเสร็จแล้วก็ลองดู โอเค เห็นไหมเรียบร้อย ก็ทีนี้เนี่ยก็จะบิดเห็นไหมสบายเลยทีนี้ เห็นไหม เอ็นไม่ขึ้นแล้วเห็นไหมครับแค่นี้เองวิธีการง่ายๆ ก็ไม่ต้องซื้อใหม่แล้วก็ใช้กันลืมไปเลยนะกับวิธีการนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะที่ใครมีวาล์วแข็งนะ เราสามารถที่จะทำแบบนี้ได้โดยไม่ต้องซื้อใหม่นะครับงบ0 บาทใช้ยาวใช้ลืมไปเลยก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ